สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Now or Never TH ของเรานะคะ คลิปนี้เราได้ตัดเนื้อหาบางส่วนของคลิปที่แล้วออกมาเป็นตอนสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่อง สี่ พืชสมุนไพรที่ควรมีไว้ติดบ้านในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สามและโรคระบาดให้ได้รับชมกันค่ะ สำหรับประเทศไทย การปลูกพืชสมุนไพรเอาไว้กินเอง จึงนับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่จำเป็นและน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะเราสามารถนำมาใช้ยามเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินได้ ไม่ว่าจะเป็นในยามสงคราม และยามเกิดโรคระบาด ต้นลิ้นมังกร เป็นสิ่งที่ควรปลูกไว้ประจำบ้านเป็นอย่างมาก เพราะลิ้นมังกรช่วยฟอกกรองฝุ่นพิษที่อยู่ในอากาศได้ซึ่งแม้ว่าเราอาจจะโชคดีไม่มีการเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม แต่เจ้าต้นลิ้นมังกรก็ยังคงมีประโยชน์ เพราะมันช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งกำลังเป็นปัญหาใหญ่ของโลกเราในตอนนี้ได้ ฟ้าทลายโจร มีสรรพคุณในการต้านเชื้อไวรัส รวมถึง COVID19 และเชื้อแบคทีเรีย ช่วยรักษาอาการปวดหัว มีไข้ เจ็บคอช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหารอักเสบ ลำไส้อักเสบ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่นำส่วนของใบฟ้าทลายโจรมาต้มกับน้ำสะอาด แล้วก็นำมาดื่ม แค่นี้ก็จะสามารถช่วยรักษาโรคต่างๆ ได้อย่างทันท่วงทีเลยล่ะค่ะ ว่านหางจระเข้ ก็เป็นพืชสมุนไพรที่ดีมากอีกชนิดหนึ่งนะคะ เพราะมีสรรพคุณในการช่วยรักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวกและยังช่วยบำรุงผิวของเราได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ ว่านรางจืด อันนี้ก็ดีนะคะ เป็นสมุนไพรที่ควรมีติดบ้านไว้เป็นอย่างยิ่งค่ะ เราสามารถใช้ได้ทุกส่วนของต้นรางจืด สำหรับในส่วนของราก เถาใบ หากเรานำไปกิน มันก็จะช่วยแก้พิษถอนพิษ ช่วยขับสารพิษที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราได้ อีกทั้งมันยังมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง ท้องเสีย แก้อาการเมาค้าง หากเรานำรางจืดไปใช้กับผิวหนัง มันก็จะมีส่วนช่วยสมานแผล บรรเทาอาการผื่นคัน รักษาโรคเริมได้ แล้วก็ยังมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ได้ทำการศึกษาวิจัยออกมา พวกเขาได้ใช้สารสกัดจากรางจืด หยดลงบนเซลล์มะเร็งเต้านมของมนุษย์ แล้วก็พบว่ามีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโต และช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งได้ สำหรับในส่วนของดอกและยอดของว่านรางจืด แม้มันจะไม่ได้ช่วยขับพิษ แต่เราสามารถนำไปกินเป็นอาหารได้ และหากกินรางจืดบ่อยๆ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่ารางจืดมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับฟังต่อเกี่ยวกับเรื่องพืชผักสมุนไพรสวนครัวที่มีประโยชน์ สามารถนำมาใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้จริง ในยามข้าวยากหมากแพง ยารักษาโรคหายาก เช่น ในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สาม และโรคระบาด ซึ่งสามารถปลูกได้ง่ายๆที่บ้าน และยังสามารถนำไปใช้ประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูอีกด้วย ท่านสามารถคลิกรับชมได้ที่คลิปถัดไป หรือถ้าท่านต้องการรับชมคลิปเต็ม สามารถคลิกรับชมได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งเราจะวางไว้ให้ที่ end screen ช่วงท้ายของคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ หากท่านใดเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งที่อยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราต่อไปค่ะ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เนื้อหานี้ไปให้กับคนที่คุณรัก และคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ